ทุกท่านครับวันนี้ที่หอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ดคนเยอะมากเลย วันศุกร์ด้วยมีนักเรียนมาทัศนศึกษากันเยอะมาก รู้สึกว่าเขาจะมีรถพาชมรอบๆบึงพลาญชัยด้วยนะครับมีสองคันนี่ผม <coughs> เมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วว่า คันแบบเนี้ย เสียค่าบริการ10 บาท เสร็จแล้วถ้าคันอย่างเงี้ย ขึ้นฟรี <laughs> ผมถามว่าอันเนี้ยเป็นของฝ่ายป้องกันเขา ก็มีงบประมาณมีอะไรให้แต่ทางเนี้ยเขาไม่มีต้องเก็บเงินเป็นค่าจ้างพนักงาน ขับรถ มีรถนำเที่ยวจอดกัน อยู่หลายคันมากเลยครับเป็นรถบัส ส่วนรถ ส่วนตัวก็จอดสามารถจอดบริเวณ ที่จัดไว้ให้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยได้เลย มอเตอร์ไซค์ก็จอดแบบนี้ เยอะมากครับ คนรู้สึกว่าจะ คึกคัก ข้างในมีเด็กนักเรียนมีอะไรมาเที่ยว เป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจครับเมืองที่กำลังเติบโตอย่างมาก เนี่ยครับ หอโหวต สูง101 เมตรเท่ากับ ชื่อจังหวัด รู้สึกว่าค่าขึ้นไปชมข้างบนนี่50 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยถาม คนแบบนี้แหละที่เดินเดินมาเนี่ยผมยังไม่ได้เคยขึ้นไป เดี๋ยวต่อไปเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะสไลด์ลง แม่น้ำอะเป็น ขึงเชือกมาจากข้างบนนะ แล้วก็สไลด์ลงอีกฝั่งของทางฝั่งนู้นอะ เขาเล่าให้ฟังนะ ไปลงทางฝั่งนู้น ก็ตื่นเต้น <laughs> ใครมี ธุระปะปังเดินทางผ่านมาก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ เป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่ง ร้อยเอ็ดครับผม สถานที่ราชการอยู่ใกล้ๆก็มีสถานีตำรวจไปรษณีย์ แล้วก็ศาลากลาง เหมาะมากเลย เห็นไหมครับนักเรียนนักศึกษามา เที่ยวกัน เยอะมาก วันศุกร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ กลับก่อนเวลา ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะเที่ยวได้ครับเชิญนะครับสวัสดีครับ